เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเนี่ย Easy Game ซี เอส โอ้ยไอ้เหี้ยไมค์กูไปไหนแล้วเนี่ย ซึ่งในวันนี้ผมจะทำการมาเล่นเกมครับ Five Nights at Freddy's Co-op นะครับก็ก็น่าจะมันน่าจะเป็นเกมแนวแบบเอาตัวรอดมั้งนะครับ ประมาณนั้นคล้ายๆกับ Forgotten Memory มั้งนะครับผมว่าก็น่าจะไม่ต่างกันมากนะครับนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โอ้ยท่านผู้ชมตอนที่ผมนั่งหาห้องไปประมาณสิบล้านปีนะครับ ก็หาไม่ได้สักทีนะครับจนกูต้องมาสร้างห้องเองนะครับคำเตือนเกมนี้นะครับ มีเสียงที่โคตรดัง แสงไฟ แล้วก็jump scare นะครับ
One hour later.
คืนที่หนึ่งตีหนึ่งเอ้ยทุยเที่ยงคืน ยามกลางคืน
Freddy Fazbear's Pizza, looking for night guards to keep the place in order during closing time.
Freddy Fazbear Pizza กำลังมอง หาเอ่อ ยามกลางคืนที่จะมาทำไอ้กูอ่านไม่ทัน
However, you soon realize
skip เลย ละกันนะฮะขี้เกียจอ่านนะครับ
the devil is
บางคำกูก็แปลไม่ออกด้วย ว้าว เอาละนะครับ อันนี้คืออะไรหรอ shop อ๋อ ร้านเนี่ยกูไม่มีตังค์อ่ะยังมีศูนย์บาทซื้อเหี้ยอะไรได้บ้างวะ เอาล่ะนะครับ มันเล่นยังไงเนี่ยเกมนี้เนี่ย โอ้ย อันนี้ปืนเลเซอร์เหี้ยบรรยากาศน่ากลัวจังวะ ไม่เป็นไรหรอก คือผมรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ไม่กลัวผีมั้งนะครับ ก็แค่เกมผีเลโก้โง่ๆเนี่ย เออ กลัวอะไรวะ <laughs> อุ้ยเหี้ยอะไรวะ อ๋อ นี่ดูกล้องได้ครับผม โอ้ กล้องความชัดระดับ โฟร์ เค นะฮะ Shut up กูไม่ฟังแค่นั้นแหละ เอว่าไงสหาย ไอเหลือง ไอ้น้ำตาล ไอ้ม่วงนะครับ ใครมันเปิดปิดประตูเล่นเนี่ยไอ้พวกมึง อย่าเปิดปิดประตูเล่นบ่อยดิเหี้ยแม่ง เล่นไฟด้วยไอสัตว์ เดี๋ยวผมเช็คกล้องให้แล้วกัน someone is using camera ใครเป็นคนใช้กล้อง อ๋อ แล้วคือประเด็นประตูมึงแบบ โคตรมืดอะไอ้เหี้ยมืดไปไหนประตูเนี่ย มองไม่เห็นนะเนี่ยว่าแบบผีมันมาเนี่ย โอ้ย แบตเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์ละไอสัตว์ยังไม่ถึงชั่วโมงนึงแบบแบตสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้ยพวกมึงใช้แบตได้เปลืองมากเลย เอาล่ะ ดูสิไอพวกหุ่นหน้าโง่ก็ยังเอออยู่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
Hey, what happened?
เสียงรถดังมาก เอ้ย มอไซค์ไอสัตว์ไม่ใช่รถ Generator Wait what? อุ้ย อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออสวัสดีครับพี่หมี พี่หมีครับ เพื่อนมึงเดินตามกูทำไมกูเหี้ยกูกลัวว่ะแม่ง เหี้ยเหี้ย พ่อ มึงมาตอนไหน อีดอก ทุกคนตายโอ้มึงมาตอนไหนเนี่ยโอ้ยมึงมาตอนไหน อีชีกาอี อีเหลือง โอ้ย มาครับเดี๋ยวผมรอให้คนเข้ามายาวๆนะ
One minute later.
มาละโอเคห้าคนพอดีเลย รอบที่แล้วเราเล่นสี่คนนะฮะ นั่นแหละคือไซส์ที่เราไม่ผ่านนะเพราะเราเล่นแค่สี่คนไงเออถ้าเราเล่นห้าคนมันอาจจะผ่านก็ได้ไงท่านผู้ชม เออมีเลเวลสองมาแบกด้วยครับ นะ มีเลเวลสองมาแบกด้วยนะฮะ ผมมั่นใจว่าผ่านแน่นอนครับรอบนี้ อืม มาแล้วนะครับ ตะกี้กูเล่นไปตอนหนึ่งกูไม่ได้สักบาท โอ้ย เอาล่ะผมขออุปกรณ์ไปได้ไหมเอา bear trap ไปเอาไปดักหมีแถวๆนี้ หรือว่าหมีมันจะเกลี้ยวกราดนะฮะ เกลี้ยวกราด ผมอยากสำรวจหน้าตา อุ้ย อืมรักแร้เหม็นมากเลยหมีน้อย ไม่ล้างตัวบ้างอะมึงอะเหม็นชิบหาย เอาล่ะสหายมึงหยุดซื้อของแล้วมา เริ่มเกมมาแล้วน้อง จริงๆผมว่ายัง เฮ้ยฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยมึงปีนหา มึงอะอย่าเล่นไฟอย่าเล่นไฟฮัลโหลฮัลโหลมึงอย่าเล่นไฟไอ้ ไม่ใช่ผับน้อง ทำไมมันอยู่ในห้องนี้แค่สามคนมันมีห้าคน ไม่ใช่เหรอวะเอามีคนนึงออกอีกโอ้โห ว่าเราต้องประหยัดแบตอะประหยัดแบต ยังอยู่ดีกินดีนะฮะ ไอ้พวก สรรพสัตว์ทั้งหลายแหละนะครับ อุ๊ยถ้าเราใช้กล้องบ่อยก็ไม่ดีนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหลืออยู่กับมึงแค่สองคนไอ้ โอ้ย เล่นไฟอยู่นั่นแหละ ดูแค่แคมแคมหนึ่งเอก็พอครับตอนนี้ เล่นไฟแล้วไอสัตว์ คือมันก็ไม่น่ามีอะไรยากนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเพื่อนเราแม่งไม่ แม่งไม่เล่นไฟอ่ะไอ้เหี้ยคือมึงคือมึงใช้ไฟได้เปลืองมาก เดี๋ยวก็เล่นไฟเดี๋ยวก็ปิดประตูเลยของมึงอ่ะ เพื่อนเราแม่ง ท้าทายอำนาจมืดนะครับเดินออกไปเลยนะฮะ อีโยบร ตัวอะไรอ่ะ ฟ็อกซี่เหรอ ดำดำอะไรของมึง อุ้ยมันไอ้คีบอนนี่มันไปแล้วเพื่อน ไอ้บอนนี่ไอ้ไอ้ม่วงมันไปแล้วเพื่อน อ๋อโดนโดนเวสคือใช้พลังงานให้เปลืองนะครับ เขาก็คือไอ้ไอ้พวกไอ้พวกเหล่าสรรพสัตว์มันจะเริ่มขยับตอนที่ตีสามตีสามพี่มันสี่ไอ้ที่มันตีสองมันขยับเนี่ย นะบอนนี่ อู้อีกสามอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตกใจ เดี๋ยว โอ้ย ไอไอไอป๊อปแคทแม่งตัวแบกจัดอะผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ไอไอตายมาไอตายอรไทยไอเหี้ยแม่งไปหวัดดี เข้าไปใกล้มันนะมึงตายนะ อุ้ย ถามคนในแชทก่อน อุ้ยแบบกูตื่นเต้นจัดตอนเนี้ย ไอ้ตายไปไหนไอ้ตายหาย ไอ้ตายกูหายไอ้ตายอรไทย โอ้ พี่หาพ่อมึงอะ ดำดำอีกแล้วดำดำ yes yes อุ้ยชิก้า ชิก้า bro ชิก้าโอ้โอ้โอ้แม่งโอ้ โอ้มึงเปิดหาบโอ้มึงโอ้ยชิมั่วมาแล้ว โอ้ โอ้ย อุ้ย อุ้ยมันยังอยู่มันอยู่มันอยู่ มันอยู่ <laughs> มันอยู่มันอยู่ โหว่าไงเพื่อน ไป เออ เกมนี้เนี่ยกูจะลายตาตายก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกระพริบอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ คือมึงออกไปเช็คแบบนี้ก็ได้ปะไอ้เหี้ยมึงจะกระพริบทำไมเนี่ย อุ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ตายมาไอ้ตายมา โย What's up bro What's up เอ้ยเอ้ย What's up What are you doing ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ เดี๋ยวผมคอยตรงนี้ให้แล้วกันนะ เฮียไก่มาเฮียไก่มา ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เป็นเมื่อเสียงคนร้องไห้ แปดเหลือสี่พี่มึงอ่ะ เฮ้ยมึงหยุดแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์ โอ้